กับพี่น้องอำเภอหนองพอก
สุดยอด
อ่าผู้ใดอยากย้อนใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออนุญาตบาดคำย้อนเลย
อ่าขึ้นมากับจังหวะหมอลำเลยมวนซืนโฮแซวไปเลย โอ้ยชุดมันสวยดีครับ น้ำเงินขาวตัดด้วยเสื้อสีเหลือง มีกำไลกำไลก็คือปลายแขน แล้วก็มีอ่า มีมีเข็มขัดอ่าเข็มขัดสีสีเงินนี่มันเห็นให้ผ้าสิ้นขึ้นนี่เลยครับ สุดยอดเลย โอ้สุดงามครับฟ้อนก็งาม หมอกองเป็นผู้หญิงอีกต่างหาก จะน้อยแล้วตีลังกาได้สมองหน้า <laughs> หมอกองก็เป็นผู้หญิง
จับตาดู ค่ะ
โอ้ยเป็นแต่เงืดเถบาทที่นี่ เงืดอย่างมาที่กองมาเป็นบ้าเบาแล้วพี่น้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอยู่อะไรไปอยู่
โอ้รำสวยมากครับรำสวยมากครับ
ค่ะหมู่แปดตลาดสดค่ะอ่าพ่อผู้ใหญ่ วิรศักดิ์ทวีศรีและก็ทีมงานของหมู่แปดสุภูสุคนค่ะผู้ใหญ่เตีย
ผู้ใหญ่เตี้ยดีใจเนาะผู้ใหญ่เตี้ยจะไม่ดีใจเนาะ
ค่ะ
จะไม่ดีใจเนาะ ดีใจน้ำดีใจน้ำ
พวกนะ อันนั้นเบื้องจากอันมาจากเมืองเหนืออีกได้ค่ะอาจารย์หมู่แปดมาจากเมืองเหนือ <laughs> มาจากเมืองเหนือค่ะ ค่ะท่านสุมามานป้องศรี อ๋อมาจากดอยใดเกาะ
โอ้สังเกตท่ารำนะครับสังเกตท่ารำนะครับ มีการหยุดจังหวะนะครับ อ่ามีการหยุดจังหวะสวยมากครับสวยมาก โอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อน เอลดีคักเด้อเอลดีคักเด้อ โอ้ยตีกลองแม่ เมื่อกลองสามคนแม่ถ้ามาคักแท้ บอกไฟแล้วไม่ต้องเมื่อเด้อ ไม่ต้องเมื่อเอาบุญบ้านเขาสักวัน
เออเอาบุญแล้วจุดบังไฟแล้วมืออื่นจังเมื่อนอนเนี่ยเอื่อยเนาะ
เป็นตาดีใจครับ
โอ้ เอา
คณะคณะนี้ก็มีเยาวชนนำครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ
เออ
สืบสานมาโดยเยาวชนครับโอ้นี่น่าดีใจครับน่าดีใจ
ค่ะ ค่ะถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกัน เอาใจสี่ค่ะอาจารย์คะมีผู้ทักท้วงว่าหมอกอง
ครับ
มีหน้าตาคือทั้งอยู่ทั้งนี่แหละทั้งกองแม่การนั่นคันแล้วแล้วอย่าเป่าเมื่อเด้อสิได้ผูกเสี่ยวให้เนี่ยเอื่อย
ผู้ใดล่ะ
<laughs> อ่าสิได้ผูกเสี่ยวให้เนี่ยเอื่อยเพิ่นอยู่ทางด้านซ้ายมือเฮนั่นไหม
อ๋อ อ๋อปฏิภูเซี่ยวกันป่ะ
แมนค่ะโอ้ขวามือขออนุญาตบาดข้ามทางขวามือ อันคือทางผู้อยู่ทางนี่ล่ะกองอำนวยการ
อ๋อ
ค่ะนั่นเห็นว่ายิ้มคักๆยิ้มออกมาแล้วคือกันเลยปานเลขสิบเอ็ด
เอาเอา อ่า ผูกแขนอยู่ใส่คอยไปน้ำในเด้อ
เออเหมือนเหมือนกับคุณครูตุ๋ยค่ะแมนอยู่ได้เนาะเออเอายิ้มอีกบางทีเอาขันบอแมนโหลดเออยิ้มนะค่ะนาน
รับกินฟรี
เออเป็นเลขสิบเอ็ด
ท่าลำท่านี้เป็นจังหวะท่าเซิงนะลำเซิง
อ๋อค่ะ
อ่า อ่า
เออ
เอล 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 เอล
โอ้ยอย่าลืมแอลเด้อ
เอาเอลเนี่ยถ้าบังเลยใจอ่ะ
เออ หมอฟอนอย่าลืมเอาแอล
เสียเอลเสียเอลเสียเอล
<laughs>
นั่นอ่าสุดยอด
นา มาน้ำกันตัว
ฟ้อนไปน้ำกันดีดี
<laughs> เออ
ถือกันปันเรื่อยไหมพี่น้องเอ้ยขนาดนี้ไหม ฟ้อนงามครับ หมู่แปดตลาดสด
นานเห็นบอรถมันสิปี้นะ <laughs> อันอยู่ซอยกันด้วยพี่น้อง
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจครับหมู่แปดตลาดสดครับ
อ๋อสุดยอดเลยอ่าค่ะอันว่าผูก
โอ้สุดยอดเลยนะครับ